ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับแอมวินเทจนะครับสวยคลาสสิกเสียงดีเสียงหนักแน่นนะครับ มาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่ง Victor เจ เอ เอส สี่สิบเอ็ด Made in Japan ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับ สภาพสวยแล้วก็เครื่องนี้ แนวนี้นะครับวินเทจนี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับกำลังขับเยอะมากนะครับ ตัวนี้ กำลังขับนะครับ ข้างละ หกสิบห้า วัตต์บวก หกสิบห้า วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับกำลังขับสูงสุดนะครับ แปดสิบสอง วัตต์บวก แปดสิบสอง วัตต์ที่ สี่ โอห์มนะครับ ตัวนี้นะครับกำลังขับเหลือเฟือนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ อายุ สี่สิบสาม ปีแล้ว เกือบ สี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับ ยังใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ volume ตัวปรับต่างๆ เดิมทั้งหมดนะครับ ภาคขยายทรานซิสเตอร์จานบินนะครับ เดิมๆทั้งหมดนะครับ ใช้งานได้ดีแล้วก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ เดี๋ยวผมจะเปิดฝาเครื่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ เครื่องภายในนะครับ เห็นไหมครับ ทรานซิสเตอร์จานบินนะครับสี่ตัวนะครับ เป็นของเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ แล้วพวกทรานซิสเตอร์ไดต่างๆ ก็ยังเป็นของเดิมๆนะครับ มีคอนเดนเซอร์บางตัวนะครับ ที่ผมจำเป็นต้องเปลี่ยนจริง ๆ นะครับ เพื่อรักษา เสถียรภาพของวงจรไว้นะครับ เช่นเอ่อเนี่ยครับ พวกคอนเดนเซอร์ที่ควบคุมตัวปรับกระแส idle เนี่ยครับต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ากระแสสงบจะได้นิ่งๆนะครับ เครื่องจะได้ไม่ร้อนนะครับ ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ ไม่รวนไม่ไม่ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น หม้อแปลงขนาดใหญ่นะครับ หม้อแปลงขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นสองหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงชุดนี้เลี้ยงภาค power นะครับ เลี้ยงภาค power นะครับ เลี้ยงไฟเลี้ยงจานบินนะครับ แล้วก็หม้อแปลงชุดเล็กนะครับ เป็นชุด regulate นะครับ เลี้ยงภาค pre นะครับ regulate จะอยู่ด้านหลังนะครับ ชุดนี้เป็นป้องกันลำโพงนะครับ ชุดนี้จะเป็นไดนะครับ ไดต่างๆ pre phono อยู่นี่นะครับ นี่ภาค pre หลักอยู่นี่นะครับ ภาค pre หลักอยู่นี่ นะครับ นี่ครับ สวยครับ ด้านหลังก็สวยงามนะครับ ตัวนี้ฝาไอ้ขั้วไม่ได้เป็นสนิมนะครับ เป็นทองแดงนะครับ เป็นสีทองแดงนะครับ ไม่ได้เป็นสนิมนะครับ นี่นะครับ ต่อลำโพงได้สองคู่สี่ตู้นะครับ เปิดได้พร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟร้อยโวลต์นะครับ หาซื้อหม้อแปลงสักสองร้อยวัตต์สามร้อยวัตต์ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้หม้อแปลงหาง่ายไม่แพงนะครับ ซีตัวนี้เดิมๆนะครับ ขนาดใหญ่มากนะครับ เสียงดีนะครับ ออกแนวดุดันนะครับ เบสหนักแน่นนะครับ แหลมสดใสไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ครับตัวปรับต่างๆ ปรับได้ทุกตัวนะครับ เดิมๆทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับยังเดิมๆทั้งหมดนะครับ นี่ผมเปิดเครื่องอยู่นะครับ มือไปโดนเมื่อกี้นะครับ เงียบกริบนะครับ ไม่มีสีหำกวนแม้แต่นิดเดียว ภายในเครื่องไม่มีสนิมนะครับ สะอาดเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องก่อนนะครับ รุ่นนี้นะครับซ่อมง่ายนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ นะครับ ปัญหาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ทนทานด้วยนะครับ ต่อเครื่องเล่นต่างๆ ได้เยอะแยะนะครับ ต่อเทปได้สองเครื่อง นะครับ tuner เอ ยู เอ็กซ์ Phono นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเสียงให้ฟังกันเลยนะครับ ตัวนี้มีเสียบแบบสัญญาณด้านหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันเลยนะครับ
พี่นี้ไงคนหัวใจเดิม ไม่เคยเติม รักใครให้ใจเพิ่มเลย ยังหัวใจเก่า
balance นะครับใช้ได้ปกตินะครับไม่มีข้อแคกข้อคากนะครับ
ยังคอยเฝ้า รักดังเคยใจมันอยู่เฉยเฉยมันเบรกเหมือนเอ็กซเรย์ พี่นี้ไงคนหัวใจเดิม ไม่เคยเสริม เพิ่มใจของใครปนเป ในใจของพี่เธอยังเป็นที่รักโอเค ไม่เคยเปลี่ยนเวียนรักหันเห ทายเทไปให้ใคร ใจพี่ซื่อๆมันก็ยังซื่อเหมือนเก่า อยากรู้หัวใจของเจ้า ยังซื่อเหมือนพี่บ้างไหม เขาว่าผู้หญิง ใกล้ความหวานไม่นานเปลี่ยนใจ ถ้าเธอเป็นอย่างนั้นไป คงมีใครสักคนโชคดี พี่นี้ไงยังหัวใจเดิม ไม่เคยเติมเพิ่มใครลงไปสักที ยังใช้หน้าเก่าหัวใจเรานั้นยังดีพี่คอยเก็บรักษาเช่น นี้ กี่ปีก็จะไม่ลืม พี่นี้ไงยังหัวใจเดิม ไม่เคยเติมเพิ่มใครลงไปสักที ยังใช้หน้าเก่าหัวใจเรานั้นยังดี พี่คอยเก็บรักษาเช่น นี้ กี่ปีก็จะไม่ ลืม
นี่ครับเงียบกริบไม่มีจีฮัมกวนแม้แต่นิดเดียวนะครับ ใครชอบเสียง แบบฟังเพลงลูกทุ่งนะครับ แนวดุดันนะครับเบียดดีๆ แหลมสดๆนะครับ ก็จัดไปเลยนะครับตัวนี้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกำลังขับเยอะด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับแอมวินเทจสวยๆมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ